จักไปทางใดไหมนั่นก็ได้
เดี๋ยวดูบรรยากาศไปด้วยกัน เอาอยู่ร้านต้นพักครับ ครับจะได้ปู
เดี๋ยวให้พระ มาค่อยปูเหรอ
ไม่เราต้องปูแล้วครับเนี่ย
ปูแล้วเนาะ
ลุงออกไปอีกรอบนี้เราต้องปูแล้ว เดี๋ยวเอาไม่ทันนะครับ
ลุงจะไปไหนครับเนี่ย
ไปรับพระ
ไม่ใช่เหรอครับ
นะครับ
ถ้าไปเยอะขนาดนี้ไม่ได้ไปรับพระหรอกครับ น่าจะไม่กลับมาแล้ว
ใช่
เพราะว่านักข่าวเยอะขนาดนี้ต้อง
ต้องไปก่อน
ไปก่อนครับต้องไปก่อน
ไปไหน
ไปไหนครับ
ไม่รู้แล้วไปก่อน
เออต้องไปก่อน
เราต้องขับรถตามไหมพี่อ๋อ
แต่ต้องไปก่อน
ไม่หรอกเขาคงจะไม่ขับรถตามเพราะมันจะเป็น เขาเรียกว่าคุกคามเขาจะคุกคามเกินไปนะถ้าเขาขับรถตาม
อ๋อ
เขาคงต้องรออยู่แถวนี้แหละ
นี่ครับดูมือขวาลุงพลนะครับ
นี่เขาก็ตามพี่มาจากศาลเนี่ยนี่
แสดงว่า
จริงเหรอ
ครับเขาไป standby อยู่ที่ศาลอยู่
แสดงว่าแผนนี้สำเร็จเอาพี่อ๋อเป็นตัวล่อไปด้วย
สำเร็จครับ เอาว่าไป
เออล่อมา
มาไปกูนี่เราไปเอง
กูนี่ไปเองกูหลงไปเอง
ไปได้ไหมพี่อ๋อกูนี่เราไปแบบบนเรื่องได้ไหม
พี่นี่หลงไปเอง
อ๋อพี่อ๋อลงไปเองนะครับ
พี่อ๋อนี่ไปแบบ
หลงไปเองครับ
ไปถึงก็กลับมา
โอ้ยหมาน้อยบังครับ หมาน้อยบังกล้อง เอาคนเหรอ
ไม่รู้ก็เป็นอย่างนั้นครับเหมือนน้องต้นอ้อพูดนะครับ
ก็ไม่ได้สัมภาษณ์นะครับเหมือนเดิมเนาะ ไป ยิงใกล้แท้สาวๆน่ะออกมาแม่
คลิปนี้มีหลักฐาน
โอ้ยตั้งนานจะไปส่องนี่เห็นนานเกินถึงส่องนี่
อืม
นานเกินแล้ว มานี่มาหาพี่นี่
อรดาบอกว่าตาม
โอ้ยเนาะ
ไม่ตามครับลุงไม่ได้บอก ก็อยู่นี่แหละนะครับ อรดานะครับน้ำมนต์ขอ สับขาหลอกของแม่นครับสงสัยโดน <laughs> คุณวัชราพรลุงไปไหนครับแอดไปรับพระครับผมคุณทองเพียรมันยังผมงานนะข่าวครับผมเป็นงานของเขาครับ FC เป็นงานของเขานะ ครับผมป้าคำใสสวัสดีครับเป็นงานของเขาครับต่างคนต่างทำงานครับเราก็ทำงานของเรานะฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะฮะอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ กลูทินแซดนะฮะ0988455571นะครับสั่งในนามช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับแล้วก็รีอา0845108888นะครับ แล้วก็ มาที่พีชนะ0633235012นะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ
คุณลุงนะคะสวัสดีนะคะคุณไพศาลด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ต้อนรับเลยนะคะสู่ช่องบ่าวหอมสุริยัน
นี่ยายจำลองก็อยู่หน้าบ้านนะครับ เนาะแม่บ้านบ่าวหอมนะครับ มาดามก็อยู่นี่นะครับ มีนักข่าวเดินเข้าไปคุยกับมาดามนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เป็นนักสื่อไมค์สีเขียวๆนะครับ เป็นของไทยรัฐนะ
มึงอย่าออกมาเห่าแบบนี้นะมึงอย่าออกมาเห่าแบบนี้นะ เดี๋ยวมึงจะได้เข้าคุกนะ ปืนบอกผม
นี่นะครับ
ออกมาหาเห่า หามันไม่บอก
หลอกยังไงไม่ใช่เราไปเราบอก
ที่อนุวัฒน์ เขาขึ้นรถไปแล้วนะครับ นักข่าว ทยอยขึ้นรถแล้วนะครับ ถ้า FC อยากดูความจริงต้องดูผ่านยูทูบเบอร์ครับ งานใครงานมัน งานเราก็ นี่แล้วครับ น้องต้นอ้อ
เอามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับฝนนะครับเราจะได้ปูเสื่อรอบใดครับท่านดูนะครับ คือ
พอพี่อดิศรปูเสร็จฝนก็ตก
ผมกำลังว่าจะไปปูเสื่ออีกรอบหนึ่งแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับฝนมา
ฝนมา พอพี่ไปเก็บเสื่อฝนก็หยุด
โอ้มันคือสิ
ภู ภูหลวงก็เยอะนะคะ
บ่ได้ปูง่ายแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ
พี่อดิศรก็ทำงานยากขึ้นนะคะ เพราะว่า
สองรอบแล้วครับ
ฝนมาก็ ปูเสื่อนะคะ ไปพี่ไปปูเหอะ ปูเลยเดี๋ยวพระก็มา
เก็บปูเก็บปูนะแดดออกแล้ว <laughs> แดดออกแล้ว แดดออกแล้วนะคะ
ไปถามแม่จำลองสิคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แม่จำลองก็ไม่รู้หรอก
<laughs> แม่จำลองเพิ่งมา
แม่จำลองก็ไม่รู้ แต่ก็ยังไม่รู้ ได้กี่ ได้ห้า
นะครับหลังจากไม่ได้ข่าวนะครับตอนนี้ก็นักข่าวก็
เดี๋ยวไปปูเสื่อ
เดินทางกลับหมดแล้วนะครับ เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็จะลงงานบุญเราก็จะเริ่มนะครับเนาะ
งานบุญก็จะเริ่มแล้วนะคะ ปูเลยศาสตร์นะ เดี๋ยวพระก็มาปูเลย
เราจะย้ายของไปบ้านป้าซอกันนะฮะ
เดี๋ยวให้ผู้ชายยกให้
ผู้ชาย หมู ไปร้านป้าซอ
เดี๋ยวเราจะดูกล้องให้ผู้ชาย มา ช่วยยกไป
แล้วจะตกอยู่ไหม
เดี๋ยวเราจะดูกล้องให้ผู้ชายนะคะ ให้ผู้ชายยกเนาะ
จ้า
ทำบุญนะคะใช่ค่ะ
ใจเย็นๆ
อันศาสตร์อยู่ในร้าน
มันจะตกอยู่เหรอ
ตอนนี้จะย้ายไปที่
ตกนั่นแหละเนาะ
ร้านปลาซอค่ะแม่ผู้ใหญ่บอกย้ายไปที่ร้านปลาซอค่ะ
เอาทีละกลาง
เอสเอ็นดูโทรศัพท์นายโพธินะคะ ตอนนี้ นะคะ
โอ้ยน้ำลูกน้ำ
นะคะ
อดิศรน้ำอย่าขยับเข้าไปข้างในน้ำจะหกนะ
ยายอุ่นก็มานะคะนี่ค่ะ ฝนตกมาแล้วค่ะฝนตกมาแล้วนะคะ แม่
ฝนก็มาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะจัดงานไม่ได้ค่ะ
ฝนมืดเลย
นะคะมีมืด
มาจากภูหลวงนะคะ ฝนน่ะ
นี่ค่ะ
ก็เราก็หลบไปก่อนนะคะ หรือว่าจะไปกับเขาบอก ตาทอง
ตรงนี้แล้วเรา
เจ้าว่าฝนจะตกไหม
ตกฝนกำลังตกอยู่
สวัสดีค่ะ FC ช่องแอนแฟมิลี่สวัสดีช่องนายโพธินะคะตอนนี้ผู้ชายกำลังจะยกโต๊ะไปนะ
แม่อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
ตอนนี้พระเข้ามาแล้ว
แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วเรา
อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
ไม่ต้องไป
เฝ้าอยู่ที่หน้าบ้าน
ยายอุ่นระวังรถนะ ก็ฟื้น
ทำพิธีเนาะ ย้าย นักข่าวก็ยังรออยู่นะครับ
บอกให้เฟืองบอกเจ้า แล้วก็ให้เฟืองบอกให้ไปใส่นะ เปิดไลฟ์สดอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าเขาละเอาไปพุก ไปอีหยังก็
อันนี้ยา
เขาละย้ายไปพุก
เอาอยู่บ่เอาไว้ท่าอันแก้คัน
โอ้ยเอานั่นแล้ว
อย่าชม คันมันคันแล้วท่าเยอะไปกินเด้อ
เขาย่านฝนตก เขาเลยย้ายไปลุงพลเพิ่นว่าเฮ้ยเอ็ดนี่เขาย้ายไป
มัน มันคัน
บ่เฮ็ดหลาเมียผู้ใหญ่มาแล้วก็ว่าล่ะเอาพระมาเลี้ยงอยู่นี่มื้อเช้านี่ก็เลยยังกันบ่จุงยังยุงยังยุงยังก็ ปุ๊บกีบ
โอ้คันแม่นั้นไปเฮ็ดอยู่ในนั้น
เราเอาไปร้านป้าโชแล้วกันนะ ฮะ เข้าคน
ปิดคลิปให้หน่อยลงคลิปให้หน่อย
โอ้ย
สวัสดีครับ ลงแค่นี้นะครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับฝากติดตามช่องป้าคำใสกกอกด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ